ข้อ2ครับยีนที่ควบคุมลักษณะของแมลงหวี่กำหนดให้เป็น A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่ โดยทั้ง3อัลลีลควบคุมลักษณะเด่นและยีนทุกยีนเป็นอิสระต่อกันการผสมพันธุ์แมลงหวี่ที่มีจีโนไทป์ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่ C เล็ก cross กับ A ใหญ่ A เล็ก B เล็ก B เล็ก C เล็ก C เล็กจนหาความน่าจะเป็นของการเกิดลูกที่เป็นเฮเทโรไซกัสกไก่1ใน2ขไข่1ใน4คควาย3ใน8และงองู3ใน16ข้อนี้จะถามหาลูกที่เป็นเฮเทโรไซกัส เฮเทโรไซกัสก็คือพันทางนะครับก็คือมี A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กและ C ใหญ่ C เล็ก ดังนั้นจะหาโอกาสที่จะเกิดลูกที่มีลักษณะจีโนไทป์เป็นอย่างนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเรามีทั้งหมด3ยีนนะครับดังนั้นวิธีที่เราจะทำแล้วง่ายที่สุดก็คือพิจารณาโอกาสแต่ละยีนแยกจากกันนะครับดังนั้นก็จะมาพิจารณาโอกาสของยีน A นะครับคือพิจารณายีน A ของพ่อกับแม่ เป็น A ใหญ่ A เล็ก cross กับ A ใหญ่ A เล็กถามหาโอกาสที่ลูกจะเป็น A ใหญ่ A เล็ก นะครับ ดังนั้นเราลอง cross ยีน A ของพ่อแม่กันก่อนนะครับจะได้ว่าอันนี้คู่กับอันนี้เป็น A ใหญ่ A ใหญ่นะครับ อันนี้คู่กับอันนี้เป็น A ใหญ่ A เล็กอันนี้คู่กับอันนี้เป็น A ใหญ่ A เล็กนะครับและอันนี้คู่กับอันนี้เป็น A เล็ก A เล็กดังนั้นจะเห็นว่า โอกาสของลูกที่จะเป็น A ใหญ่ A เล็กนะครับมีอยู่2ใน4นะครับก็คือเท่ากับ1ใน2นะครับ ต่อมาครับเราจะมาพิจารณายีน B กันต่อครับ ตัวของรุ่นพ่อแม่ครับเป็น B ใหญ่ B ใหญ่ รุ่นB ใหญ่ B ใหญ่กับ B เล็ก B เล็กส่วนรุ่นลูกจะให้เป็น heterozygous หรือ B ใหญ่ B เล็กนะครับดังนั้นเราก็ลองมา cross กันครับ B ใหญ่ B ใหญ่ cross กับ B เล็ก B เล็ก จะพบว่า ฝั่งพ่อนะครับก็คือจะให้มาเซลล์สืบพันธุ์มาได้แค่ B ใหญ่แบบเดียวนะครับส่วนฝั่งแม่ฝั่งนี้ครับจะให้เซลล์สืบพันธุ์มาได้แค่ B เล็กอย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะ cross ยังไงก็ตามจะได้แค่อย่างนี้ ดังนั้นโอกาสก็คือ1เลยนะครับสำหรับ B ใหญ่ B เล็ก นะครับ ต่อมาครับพิจารณายีน C ครับ ยีน C บอกว่า ของพ่อเป็น C ใหญ่ C เล็กของแม่เป็น C เล็ก C เล็กนะครับ cross กับ C เล็ก C เล็กต้องการด้วยลูกที่เป็น C ใหญ่ C เล็กนั้นเรามาลอง cross กันนะครับก็จะพบว่าเป็น C ใหญ่ C เล็ก C ใหญ่ C เล็ก C เล็ก C เล็กแล้วก็ C เล็ก C เล็กนะครับต้องการลูกที่เป็น C ใหญ่ C เล็กก็ มีทั้งหมด2ใน4หรือ1ใน2นั่นเองดังนั้นถ้าจะหาโอกาสที่ลูกเป็น heterozygous ทุกยีนก็คือเป็น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ C เล็กนะครับก็คือนำโอกาสที่จะเกิด A ใหญ่ A เล็กกับ B ใหญ่ B เล็กและก็ C ใหญ่ C เล็กทั้งหมดมาคูณกันครับใช้กฎการคูณเนื่องจากว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดร่วมกันเกิดต่อเนื่องกันครับดังนั้นโอกาสก็จะเท่ากับ1ใน2คูณ1คูณ1ใน2เท่ากับ1ใน4เป็นคำตอบครับข้อนี้จึงตอบว่าเป็น1ใน4ครับ วิธีทำข้อนี้ครับทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือ เราจะต้องการลูกที่เป็น heterozygous ก็คือ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ C เล็ก จะเห็นได้ว่ามันมียีนทั้งหมด 3 ยีนนะครับ ดังนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดคือเราจะพิจารณาแยกทีละยีนนะครับ เราก็จะนำยีน A ใหญ่มาดูก่อนว่านำยีน A มาดูก่อนว่า A ใหญ่ A เล็กกับ A ใหญ่ A เล็กเนี่ยมา cross กันแล้วได้โอกาสที่จะได้ลูกเป็น A ใหญ่ A เล็กมีเท่าไหร่ เราก็ เลือก ทำการ cross มาครับก็จะได้ว่าเป็น1ใน2ยีน B กับยีน C ก็ทำเช่นกันนะครับ หาโอกาสแต่ละยีน จากนั้นก็จะใช้กฎการคูณนะครับ เนื่องจากเหตุการณ์มันเกิดต่อเนื่องกัน ได้เป็นโอกาสที่จะได้ลูกเป็น heterozygous ออกมาเป็น1ใน4นั่นเองครับ